ขมหยดเดียว อันนี้รสจัดน้ำข้นขมหยดเดียวเผ็ดได้นะครับผม ลาบ 60 บาท
เนื้อตับครับ
เนื้อกับตับ 60 บาท
ไม่เลือด
ไม่เลือด ขมหยดเดียว
หยดเดียวครับ
ครับผม ลาบแซ่บครับผม อันนี้ก็ประมาณนี้เลยครับผม รสจัดน้ำข้นเผ็ดจัด แต่เอาขมหยดเดียวนะพี่น้อง เบิ่งเนื้อเปื่อยเนาะครับผมเนาะ ประมาณนี้เลยครับ หนึ่งสองครึ่ง เผ็ดหนึ่งสองครึ่ง น้ำข้นหนึ่งครึ่ง เปรี้ยวไม่เอาเลย หนึ่งครึ่งครึ่ง น้ำข้น น้ำข้นพี่น้อง ขมรสเดียว หนึ่ง ขมหยดเดียว โอ้โห สุดยอดเลยพี่ ชิมไปเลยจ้า พอแล้ว โอเค สุดยอดครับผม